ทำเงี้ยพี่น้องเงี้ยปรากฏอันนี้ไข่ อันนี้แข็งกว่าอันนี้แข็ง นี่ไข่ที่เงี้ยปรากฏนี่ผมเบาเสียงจะมักเป็นแข็งแข็งสิ แต่อันนี้ อันนี้บ่ดีอันนี้ อันนี้อยากอุ้มน้ำมันเขาเจ้าต้มให้เขาเจ้าบ่ได้เลือก เขาเจ้าบ่ได้คัดออกมาเขาเจ้าไปต้มเลยมันเลยเป็นเนี่ย มันอ่อนนะพี่น้องบีกันง่ายๆนี่ครับเห็นบ่ บีง่ายเป็นน้ำมันนะพี่น้องติดมือ ติดมือ แต่ผิดจากอันนี้พี่น้องอันนี้แข็ง อันนี้ให้เวลาเขาบีเขายังออกเนี่ยเขาจะบ่ติดมือเลยพี่น้อง เขาจะแข็ง บีแข็ง จนเทือน เนาะเนาะ แข็ง เป็นไข่เก่าพี่น้องต้มไม่ต้องปีไก่นี่ แข็งไข่ที่ดีต้องให้เป็นแบบเนี้ย แข็งแข็งเป็นคือสบู่เนี่ย ตำ มาตำ อันนี้สีร่องเอา แต่ว่าป่ามัน อยากเละจักหน่อยเละจักหน่อย อันนี้อันนี้คือม้ามงัว ผมสิลองเอา น้ำมันน้ำม้ามมัน ผสมกับ ผสมกับป่า กับป่าแล้วผมจะเอาน้ำมันแต่ว่าตัวตอนมันจะเอาไว้ถ้าไปซิด นี่ น้องนะมาลองเบิ่งมันเป็นเด้อ ส่วนผสมกับ สามหนึ่ง ไข่หนึ่งส่วนปลาสามส่วน คนเบิงถ้าสมมติว่าปลาเขาเหนียว ปลาเขาเหนียวเขาก็ สิ ได้ปริมาณของเนื้อหลายแต่ว่าคันปลาเป็นน้ำแบบนี้นะ จะบ่ดี มันจะเหลว พี่น้องมันจะได้ใส่เนื้อใส่ปลาหน่อย คันปลาเขาเหนียวนะเขาสามารถใส่ปลาได้หลายแล้วพี่น้อง ใส่ได้หลาย มีกินมี กินมีปลามันก็ มีกินน้ำนัวของป่ามันก็ มันกับป่ามันก็เข่าเร็ว ตำไปเรื่อยๆนะพี่น้องตำไปเรื่อยๆจนกว่ามันสิแหลก ตำไปเรื่อยๆ โอ้ย เมื่อยพี่น้อง เหนียวไหล ดู เหนียวบ่เหนียวมึงดูพี่น้องมึงคกอ่ะ มันจะขึ้นมาน้ำเดี๋ยว ดู คกว่ะ เขาท่าเขาท่าปอนป่านนี่แหละพี่น้องมึงดู ดึงคกกันมานำเลยดูพี่น้องเห็นบ่วะวะ พูดอ่ะมึงดูพี่น้องมันเหนียวค่ะเห็นบ่ไข่เหนียวโอ้คันในสูตรนี่เนี่ยเจ๋วเลยพี่น้องเนี่ย เหนียวครับ ว้าวว้าว ว้าวเหนียวครับ เนี่ยไข่เก่าไข่ช่วงนี้ เบาเสียงเลือกอย่างดีเลยเนี่ยไข่พวกนี้ เลือก เอาพวกน้ำมันมันออกให้มันมีแต่ไข่มัน อันนี้เนี่ยให้เพิ่นเฮ็ดให้ ให้เพิ่นเฮ็ดให้เพิ่น บ่เลือกเอาน้ำมันมันออก การที่ต้มไข่นะ เขาไปซื้อมาจากโรงขาหรือซื้อมาแตะไสกระซังที่เป็นไข่นะ เอาใส่ถุง ไอ้ ใส่ถุงแล้วก็ หาหมองเก็บไว้ ทิ่มไว้ตากแดดตากลมให้ล่ะทิ่มไว้เลือใส่ถังใส่หยังไว้ก็ได้ให้ ให้ น้ำมันมันน่ะ ไหลออกละลายออกมันจะเหลือแต่ตัวไข่ เขาจะเห็นเลยครับคือให้มันผ่านกันเน่าซะก่อนให้มันเน่าเราจะพอดีเขาไปเปิดมันเขาจะรู้เลยว่า ว่าตัวไข่กับตัวน้ำมันมันเป็นยังไงมันจะแยกกันออกเลย ถ้ามันสดๆใหม่ๆเนี่ยเบิ่งบ่รู้เด้อพี่น้องเบิ่งบ่รู้ว่าอันใดเป็นไข่เป็นน้ำมัน บัดนี้ถ้าเขาปล่อยให้มันเน่าซะก่อนให้มันเน่าให้มันให้ไข่น่ะ มันถือ อากาศถือหยังแล้วมันก็จะจับกันเป็นก้อนแข็งๆส่วนตัวน้ำมันน่ะมันจะเป็นนิ่มๆบ่เอาแบบนั้นอันอันนั้นบ่เอาพี่น้องเอา เอาเนี่ยเอาตะไคร่เนี่ยอันนี้เห็นบ่ ตั้งกัน ซึ่งผมเฮ็ดไปคลิปอันแรกนั้น เอาอันนั้นเฮ็ด มันจะออกเป็นเละๆมันก็เลยมาเฮ็ดแบบนี้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึง นี่มานี่เหนียวหลายมัน มาโอเคแล้วมันผมจะมาเอา เหงื่อใส่ เนี่ยปลา พี่น้องเหม็นโอ้กินมันนี่บ่ต้องห่วงเด้อนี่ ผมจะเอาลงใส่ ใส่บ่หลายปานใดดอก เดี๋ยวมันก็จะใส่อีกลองเบิ่งเดี๋ยวมันค่อยจะใส่อีกว่านี่เป็นได้ แต่ว่าอันนี้นะสิเอา น้ำของม้าม น้ำของม้ามหมู ซึ่งมันเป็นน้ำออกมาเนี่ยมันอยู่ในนี่เดี๋ยวผมจะผสมใส่เข้าไป ว่ามันจะเป็นยังไงผมจะเอาแตะน้ำมันเนาะพี่น้องเด้อบ่เอา บ่เอา บ่เอาตอนมันตอนมันนี่เอาไว้แต่ไปซิด เพราะไปมองได้ น้ำไหลแห้งปลา กินซ่าๆนะ ผมจะเอาน้ำมัน ใส่ลองเบิ่ง สูตรนี้ยังบ่เคยเฮ็ดดอกพี่น้อง บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ บ่เคยเอานั่นเอานี่มาปนตะกี้เคยเฮ็ดอยู่ครับแต่บ่เบิ่งแล้วมันก็ มันก็สู่ สู่ป่าเฮาบ่ได้ ตกบ่ตายครับไปหากินใส่กับบ่บ่ใครหนาผู้ใด สูตรนี่สูตรหมักปลาไว้ สับปลาไว้ ผมก็เคยเอา ลงในคลิปอยู่ปีไก่นี่การสับปลานะครับสับปลา สับปลา ลงในคลิปไว้อยู่พี่น้องกับไปคนมึงก็ได้ในช่องของ ชาวนามิวสิคนะครับชาวนามิวสิค ลง YouTube อยู่ นี่มันสิ นี่เข้ากันยากจังหน่อยพี่น้องเพราะว่าไข่มันแข็ง ไข่มันแข็ง เราก็จะข้นไปจังซี่ คน ใส่ข้นเนาะใส่ข้นมันสิคอยฟูขึ้นไปเรื่อยๆไข่ถึก อันนี้นะมันสิฟู เป็นคือครีมใส่หน้าเค้กเนี่ย เห็นว่าพี่น้องเริ่มเริ่มสิฟูแล้วนะครับ เห็นบ่เริ่มเริ่มฟูแล้ว เห็นบ่พี่น้องเริ่มฟูไปขึ้นไข่ลักษณะเค้ก ก้อนไข่ก้อนเนี่ยมันแข็งเขาก็ต่ำจังหน่อย ก็สิบ่ต่ำนะก็สิว่าคนเอานะ พอกันเนาะต่ำเอาบางเทื่อนะมันมีแล้วมันฟุ้งใส่หน้า ติดน้ำหนาเขานี่บ่นั่น <laughs> บ่ดีพี่น้อง คนเนาะครับ คนเบิ่งพี่น้องคนสิ คนไปเรื่อยๆ โอ้ได้ความเหนียวแล้วพี่น้องบ้านไข่ดีไข่ดี เหยื่อที่ดีนะพี่น้องมันจะต้องบ่จมน้ำเด้อพี่น้องเด้อ ขอสำคัญ ถ้าว่าผมเฮ็ดมาเนี่ยคันคันเหยื่อผมเวลาเอาดวงเบ็ดกอสิดวงเบ็ดแล้วๆนะ มันจมน้ำนะ บ่บ่บ่คักใจ ถ้าว่าคันได้เหยื่อที่ถิ่มลงไปปั๊บหล่อน ลอยออกแล่นออก น่ะมีเม็ดเนี่ยลงไปนะโอ้เขาท่าเขาท่าแล้วครับ อ่ะใกล้จะได้แล้วพี่น้อง โอ้ย เหนียวตุยๆแล้ว อ่ะบักนุนใส่ก่อนพี่น้องมาเนี่ย นุนก็ เนี่ยขาวๆอย่างนี้แล้วพี่น้องเด้อเงี้ยมันค่อยสีขาวดี นุ่นกับปริมาณใส่ร่อง กับความพอดีอ่ะ จะให้มัน หลายจนเกินไป มือใหม่ก็อาจจะคำนวณบ่ถูกนะครับมือใหม่ก็อาจจะคำนวณบ่ถูกเขาลองเฮ็ดเบิ่ง เฮ็ดเบิ่งคนเบิ่งเทื่อละหน่อย เพื่อไปคนเทื่อหลายพี่น้องคนเทื่อละหน่อยคนเทื่อละ หน่อยๆซ้ำกระปุกก็ใส่กะปิเฮานี่ คนแล้วก็ไปซิดเบิ่งคนแล้วก็ไปซิดเบิ่ง จะดึงให้มันขาดออกจากกันนะพี่น้องดึง เพราะว่านุ่นนี่ที่เขายังมันเป็นหน่วยอยู่นะเขาจิ มีความหนาแน่นหลายมันเฮ็ดให้เขาคำนวณบ่ถูกนะครับ ดึงออกจากกัน ดึง ใส่กรรไกรตัด ไป คนมันกัน พอดีหรือพอดี ขาดเหลือหลายมันก็จะได้เอาใส่เพิ่มอีก ลงกันพี่น้อง เดี๋ยวเราเบ็ด นะ พอดีมีลวดทุนเฮ็ดเป็นคือดวงเบ็ดลองดูมันเกาะมันติด ติดกันสนุก หน่อยอยู่หน่อยนึงพี่น้อง เดี๋ยวเอา มีแต่เนื้อปลากับไข่ เดี๋ยวบักนุ่นใส่อีกหน่อย เหลือหลายเลยพี่น้องหน่วยหนึ่ง ตำเงี้ยอยู่สองเทียละใส่ยังไม่ทันพอครึ่ง บางเทื่อ แม่นเฮาสิ เหยื่อเฮาสิดีหรือดีปานใดก็สร้างแล้วพี่น้องแต่เฮาไป บ่รู้จัก หม้องป่ามันเข้าหม้องใดป่ามันเข้ามันหยังจังซี่มันก็บ่ได้เด้อพี่น้อง บางเทื่อน่ะเอาเงียเพิ่น ผมเคยไปซิดตกป่านี่ เห็นผมไปผมไปย้อนลงนี่ดึงเอาดึงเอาเออบัดนี้เขาเจ้า เห็นเขาเจ้าก็มาถามถามก็แบ่งให้เพิ่น แล้วคนไปนำกันนี่ล่ะ ไปนำกันดึกไปบ่เบิ่งทางปูทางป่าตะกัวมัน นิ่งบ่นิ่งตะกัวอยู่บ่อยู่ทิ่มลงไปโลด น้ำไหลแห้งก็ทิ้งไป การตกป่าเนี่ยนึงเขาต้องไปหาหม่องใดที่น้ำมันหยุด น้ำมันสิไหลหม่องใดที่น้ำมันหยุดมันนิ่ง ป่ามันเข้ามามันก็มาซ้ออยู่ตรงนั้นเขาทิ้งลงไปมันก็มีป่ามันก็กินเลย ว่าว่าเขาสิไปทิ่มลงไปน้ำไหลแห้งๆใส่ตะกั่วไม่ได้ไงทิ่ม น้ำไหลป่ามันก็ แล่นเข้ามาบางเทื่อมันก็สิกินเงี้ยเขาอยู่ตะกั่วมันกิ้งไปมันแล่นหนีมันก็กินบ่ทัน ป่านนี้ถ้าเกิดเขาไปทิ้งหยุดโยนตะกั่วลงตรงที่ น้ำเขานิ่งอะ ตรงที่น้ำเขานิ่งอะ ปลามันก็มาซ่ออยู่คือยังป่านที่บืนขึ้นน่ะมันมาซ่อล่อ ล่อทาบืนพี่น้องมองใดที่น้ำมันที่มันบ่ได้ใส่กำลังหลายอ่ะมันก็สิไปล่ออยู่ตรงนั้น เกิดเขาย้อนเหงือย้อนหยางลงไปที่มันก็มันมีป่าอยู่หั่นมันก็กินปั๊บได้ทันทีเลย เขาก็ต้อง พิจารณาแล้วพี่น้องสำหรับมือใหม่นะครับผู้เพิ่นเก่งแล้วก็ ขอโทษขออภัย เพิ่นอาจสิเก่งกว่าผมหรือว่าเพิ่นอาจสิรู้ดีกว่าก็บ่เป็นหยังนะครับก็ก็ผ่านได้นะครับเนาะ แค่ประสบการณ์ให้กันเบิ่งกันฟัง นะ เพื่อผู้เพิ่นอยากรู้อยากไปตก เฮียนอยากเฮ็ดนะครับ เดี๋ยวคัน ผมได้ไปตกสิผมก็จะมีคลิปการตกปลามาฝากพี่น้อง แต่ก่อนก็บ่เคยได้เฮ็ดลง YouTube จักซี่จักเทื่อดอกพอดีเห็นก็เจ้าเฮ็ดลงกันเลยเอาอยากให้พี่น้อง แค่ประสบการณ์กับพี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคนบ้านเฮาเนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่กระปุก อันนี้จะใส่กระปุกหยังวะ นี่กระปุกหยังนี่ ปุกโกโก้ เอาปุกนมสดนี่ก็ปุ่น ปุกนมสดลูกเขาขายน้ำปั่นลูกเขาขายน้ำปั่นเขาเศร้าใส่แล้วพอก็เลยเอามา ใส่เงี้ยเงี้ยนะครับดีก็จะไปซื้อไม่เขาทิมหมดละลูกเขาก็เลย อ๋อตัวพี่น้องพอดีว่าหันวิดีโอมัน วิดีโอมันตัด วิดีโอมันเต็ม ตัดแล้วไปลบทิมลบคลิปเก่าๆ คลิปไถหน้าทิม พี่น้องเหนียว พี่น้องมันจะเหนียวแบบนี้ครับเหนียวเลยพี่น้องเด้อเหนียวเด้อนี่เด้อ เหนียวตุยตุยพวกนี้เนี่ยเหนียว เหนียวโอเคเบิ่งว่ามันจะเหนียว การตกปลากดนี่มันต้องมี ประสาทสัมผัสเฮาต้องไวนะพี่น้องคันเฮาประสาทสัมผัสเฮาบ่ไวนี่ มันก็อาจจะบ่ได้คือเพิ่นบ่เก่งคือเพิ่นนะครับมันต้อง ความรู้สึกมันก็ต้องไวจักหน่อยปลากินแบบใดปลาตอดแบบใดจังซี่นะครับปลามันอมมันลึกแบบใดเฮาต้องสับส่ำใด พอดี ขอขึ้นมา นี่แบบนึง ลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ ผู้อยากเรียนรู้ ลองเบิ่ง ศูนย์การเรียนรู้ ครับ บ่ได้เฮ็ดขายเฮ็ดใส่ดอกเฮ็ด ไปใส่ของนี่ล่ะ อันนี้มักอยู่พี่น้องอันนี้มักอยู่ อันนี้ผมมัก นี่ขอทายเหนียวได้ที่ เหนียวตึงๆเลยพี่น้องเหนียวตึงๆได้ที่ โอ้จับเลยสูตรนี้ นี่ไปล่องเด้พี่น้องเนาะอ่ะ อ่ะโอเคพี่น้อง ฝาก มักกะ ยกปูให้เนี่ย อืมหรือว่า เขามันบดีก็ผ่านไปซื้อก็บ่เป็นหยังแต่ว่าคันสำหรับพี่น้องท่านใดมักมันชุ่มมักก็ ฝากติดตามนะครับกด กระดิ่งกด แชร์กดถูกใจให้เด้อพี่น้อง พอมีกำลังใจ <laughs> ได้ยินเพิ่นเว้าหรอวะ <laughs>